สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้เราจะมาลวกหมี่ขาวไว้ทานกับส้มตำทานกับเมี่ยงปลาทูกันนะคะ หมี่ขาวใช้ตามปริมาณที่ต้องการได้เลยค่ะ ให้นำหมี่ขาวไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดดีแล้วนำหมี่ขาวที่เราแช่จนนิ่มแล้วลงไปต้มนะคะ ระหว่างที่ต้มให้ตักเส้นขึ้นมาชิมนะคะว่านิ่มเส้นนิ่มตามที่เราต้องการหรือยัง เมื่อเส้นนิ่มตามที่เราต้องการแล้วก็ปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นให้นำเส้นไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ล้างให้เส้นร่วนไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ เอาเส้นหมี่มาพักไว้ในกระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเราก็มาเจียวกระเทียมค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เจียวให้หอมใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวที่ได้เราก็นำไปคลุกเคล้ากับเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่นี้คือต้องให้แบบว่าน้ำแห้งจริงๆนะคะ ตรวจเช็คให้ดีนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็น้ำมันของกระเทียมเจียวลงไปคลุกเคล้ากับเส้นหมี่ค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊ว เท่านี้เราก็จะได้เส้นหมี่ขาวไว้ทานคู่กับส้มตำเมี่ยงปลาทูแล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ